วันนี้กูจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมดอกต้อยติ่งกันค่ะ ต้อยติ่งเป็นพืชล้มลุก เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มีแดดจัด หรือในร่มนะคะ มักออกดอกในช่วงฤดูฝนค่ะ เมล็ดจะอยู่ในฝักนะคะ โดยฝักอ่อนจะมีสีเขียว ฝักแก่จะมีสีน้ำตาลนะคะ ถ้าหากเรานำฝักแก่ไปแช่น้ำนะคะ เราก็จะได้เล่นเหมือนสมัยเด็กๆนะคะ ที่แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยนะคะ นอกจากนี้ต้นต้อยติ่งก็ยังเป็นพืชที่ให้สรรพคุณทางยาด้วยค่ะ ด้วยความที่ต้อยติ่งนั้นแพร่พันธุ์ได้ง่ายนะคะ เพียงแค่อาศัยความชื้น เพื่อให้ฝักและเมล็ดแตกตัวออก เมล็ดก็จะกระเด็นแล้วก็แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วนะคะ ปัจจุบันเราจึงจะเห็นต้อยติ่งได้ทั่วไปตามริมถนนนะคะ ไม่เพียงแค่ตามสวนหรือตามบ้านเรือนเท่านั้นนะคะ ต้อยติ่งเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไว และไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่อะไรมากนักค่ะ ก็สามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้เอง หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ไม่ต้องได้รับการดูแลใจใส่อะไรก็จะงอกงามแล้วก็ดอกสวยให้เชยชมกันได้ไม่ยากเลยค่ะ ต้อยติ่งสามารถเจริญเติบโตในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงกลางแจ้ง แสงแดดรำไรหรือในที่ร่ม ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ หากนำไปวางในที่แสงแดดถึง ก็จะออกดอกสวยงาม และก็เพิ่มอัตราการติดเมล็ดได้อย่างดีเมื่อดอกร่วงอีกด้วยค่ะ ส่วนดินที่เหมาะสมต่อการปลูกต้อยติ่งนั้น ก็คือดินที่มีความร่วนซุย และสามารถระบายน้ำได้ดีค่ะ สรรพคุณของต้อยติ่งนะคะ รากสามารถนำมาทำประโยชน์ในการล้างสารพิษในกระแสเลือด ช่วยให้อาเจียนแล้วก็ขับปัสสาวะเพื่อขับของเสียในร่างกายออกมาค่ะ ส่วนใบนั้นสามารถนำมาดับกลิ่นได้ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัว กลิ่นเท้า หรือกลิ่นปากนะคะ ส่วนเมล็ดนั้นในต้อยติ่งมีสารลูอิโอลีน ซึ่งเป็นสารที่พบได้ในน้ำนมแม่ จึงมีสารอาหารสูง อีกทั้งยังเป็นคุณสมบัติด้านความงาม ช่วยเติมเต็มและให้ความชุ่มชื้นต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ จากการวิจัยในประเทศสหรัฐอเมริกา นิยมใช้ต้อยติ่งในการขับพยาธิ ในประเทศไต้หวัน นิยมใช้ส่วนประกอบของต้นต้อยติ่ง ใส่ลงไปในเครื่องดื่มสมุนไพร เราจะเห็นได้ว่าในหลายพื้นที่ทั่วโลก ใช้ส่วนประกอบของต้นต้อยติ่งในทางการแพทย์ ยืนยันได้จากการศึกษาจากสำนักงานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ค้นพบว่าสารสกัดจากพืชตระกูลต้อยติ่ง มีฤทธิ์ลดระดับไขมันในเส้นเลือดได้ค่ะ ส่วนของใบใช้พอกแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ค่ะ เมล็ดใช้พอกฝีเพื่อดูดหนองและช่วยลดการอักเสบ ใช้พอกแผลเรื้อรัง สมานบาดแผล แผลมีฝ้ามีหนองและช่วยเรียกเนื้อค่ะ เมล็ดมีสรรพคุณช่วยให้แผลเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เมล็ดก็ช่วยอาการผดผื่นคันด้วยค่ะ ต้อยติ่งทั้งต้นที่ยังไม่แก่ ดอกยังไม่ร่วง สามารถนำมาล้างให้สะอาด และโขลกเอาแต่น้ำมาดื่ม จะช่วยแก้อาการปวดขา ขาชา ร้าวลงขาได้ ใช้เวลารักษาเพียง 7 วันก็หายค่ะ ใบเมื่อนำมาโขลกผสมน้ำดื่ม สามารถใช้รักษาโรคพยาธิได้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสรรพคุณของต้อยติ่งนั้นมีมากมายมหาศาลในการเป็นพืชสมุนไพรเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย